ในปี สองพันสี่สิบเอ็ด ประเทศไทยได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการยุทโธปกรณ์ของเอเชียด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ที่มีขีดความสามารถสูงที่สุดเท่าที่ประเทศเคยพัฒนาขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงผลงานวิศวกรรมระดับประเทศ แต่ยังเป็นเครื่องแสดงพลังทางยุทธศาสตร์ของชาติในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนและรวดเร็วขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกขนานนามว่าพญาอินทรี สองพันสี่สิบเอ็ด อี และได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในขีปนาวุธพิสัยกลางที่แรงและแม่นยำที่สุดในภูมิภาคเอเชียจุดกำเนิดของโครงการพญาอินทรี สองพันสี่สิบเอ็ด โครงการนี้ริเริ่มโดยกระทรวงกลาโหมไทยรวมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศตั้งเป้าเพื่อเสริมศักยภาพป้องกันประเทศในระดับที่พึ่งพาตนเองได้และลดการนำเข้าจากต่างประเทศจุดเริ่มต้นมาจากบทเรียนจากสถานการณ์ความขัดแย้งในโลกและการขยายอิทธิพลของชาติมหาอำนาจในภูมิภาคการพัฒนาขีปนาวุธหนักจึงเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์หลักเพื่อปกป้องอธิปไตยและเสริมสร้างเสถียรภาพในระดับภูมิภาค สมรรถนะทางเทคนิคที่โดดเด่น ขีปนาวุธพญาอินทรี สองพันสี่สิบเอ็ด อี ถูกออกแบบให้มีสมรรถนะระดับแนวหน้าด้วยคุณสมบัติที่น่าทึ่ง พิสัยยิงไกลสูงสุดกว่า สามพัน กิโลเมตร สามารถครอบคลุมทุกเป้าหมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบางส่วนของเอเชียตะวันออก หัวรบแรงระเบิดสูงรองรับน้ำหนักได้ถึง สอง ตันสามารถใช้หัวรบเจาะเกราะหัวรบแรงอัดหรือหัวรบไฟฟ้าแม่เหล็ก อี เอ็ม พี ได้ตามภารกิจระบบนำวิถีผสมผสานหลายเทคโนโลยีทั้ง จี พี เอส GLONASS อินส์ และระบบภาพอินฟราเรดที่ช่วยให้แม่นยำในทุกสภาพภูมิศาสตร์ ความเร็วเหนือเสียงระดับม็อกสิบทำให้ระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูมีโอกาสต่ำมากที่จะสกัดกั้นได้ ระบบปล่อยตัวแบบเคลื่อนที่ช่วยให้มีความยืดหยุ่นและไม่สามารถคาดเดาตำแหน่งการยิงได้ง่าย เทคโนโลยีไทยผลิตในไทย หนึ่งในความสำเร็จสำคัญของขีปนาวุธพญาอินทรีคือการที่กว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนผลิตขึ้นภายในประเทศ โดยผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะในด้านโครงสร้างขั้นสูงอิเล็กทรอนิกส์และการควบคุมระยะไกล ซึ่งถูกพัฒนาในห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยภายในประเทศส่งผลให้โครงการนี้ไม่เพียงยกระดับการป้องกันประเทศ เท่านั้นแต่ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมในประเทศอย่างมหาศาล การทดสอบที่ประสบความสำเร็จ ในช่วงต้นปี สองพันสี่สิบเอ็ด ขีปนาวุธพญาอินทรีได้ผ่านการทดสอบจริงในทะเลอันดามันโดยถูกยิงจากฐานเคลื่อนที่บนชายฝั่งพังงาสู่เป้าหมายในพื้นที่ห่างไกลกว่า สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร โดยระบบนำวิถีสามารถนำพาหัวรบเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำภายในระยะเบี่ยงเบนไม่เกิน ห้า เมตร การทดสอบนี้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมใช้งานของระบบจริงทั้งในด้าน ความเสถียรความแม่นยำและพลังทำลายล้าง ผลกระทบต่อสมดุลพลังงานในเอเชีย ขีปนาวุธพญาอินทรีกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในสมดุลพลังในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แม้ว่าประเทศไทยจะไม่มีเจตนาเชิงรุกแต่การมีขีปนาวุธระดับนี้ทำให้ศัตรูหรือผู้ไม่หวังดีต้องคิดให้รอบคอบก่อนดำเนินการใดๆที่ละเมิดอธิปไตยของไทยนอกจากนี้ยังเป็นแรงผลักดันให้ชาติพันธมิตรในอาเซียนเริ่มหันมาสนใจเทคโนโลยีป้องกันร่วมกันมากขึ้นและสร้างโอกาสความร่วมมือในอนาคต ยุทธศาสตร์สันติภาพผ่านอำนาจป้องกัน แนวคิดของขีปนาวุธพญาอินทรีไม่ได้มุ่งหวังให้ไทยเป็นประเทศมหาอำนาจทางทหาร แต่เป็นการยกระดับศักยภาพในการป้องกันตนเองตามหลักสันติภาพผ่านอำนาจป้องกัน หรือ Peace Through Strength การมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเช่นนี้ช่วยลดโอกาสการเกิดความขัดแย้งจากการประเมินผิดและส่งเสริมบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศให้มีความมั่นคงและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ทิศทางในอนาคต หลังจากความสำเร็จของพญาอินทรี สองพันสี่สิบเอ็ด กองทัพและสถาบันวิจัยกำลังมองไปสู่การพัฒนาขีปนาวุธลูกผสมที่ผสานระหว่างพิสัยไกลความเร็วเหนือเสียงและระบบควบคุมอัจฉริยะบนเครือข่าย เอ ไอ และดาวเทียมไทยการต่อยอดนี้จะยกระดับประเทศไทยสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีอาวุธ และระบบความมั่นคงที่แข่งขันได้ในระดับโลก สรุป พลังป้องกันจากภูมิปัญญาไทย ขีปนาวุธพญาอินทรี สองพันสี่สิบเอ็ด คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของประเทศไทยทั้งในแง่เทคโนโลยีความมั่นคงและการพึ่งพาตนเองมันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาอาวุธยุทธศาสตร์ขั้นสูงได้ด้วยทรัพยากรและมันสมองของคนไทยเองในโลกที่ไม่แน่นอนเช่นทุกวันนี้การเตรียมพร้อมคือทางเลือกที่ดีที่สุดและขีปนาวุธรุ่นนี้คือคำตอบของไทย หากต้องการฉบับ พี ดี เอฟ สคริปต์พร้อมเสียงพากย์หรือเวอร์ชั่นตัดต่อเป็นวิดีโอจริงผมสามารถช่วยจัดการเพิ่มเติมให้ได้ครับ